เมื่อไหร่ไอ้โรคนี้มันจะหายไปสักทีอะป้า ลูกค้าหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ วันนี้ขายได้กำไรยังไม่พอค่าข้าวเลย
สถานการณ์แบบนี้อ่ะคนเขาไม่ค่อยมีเงินกันคนมีเงินก็ไม่ใช้ไม่ใช่แกหรอกนะที่ขายไม่ดีฉันก็ด้วย
ไหนป้าบอกว่าเงินเก็บป้าเยอะไง เอามาให้ฉันยืมก่อนไม่ได้หรอ เดี๋ยวขายของได้ฉันจะรีบคืน
เงินเก็บฉันน่ะไม่ได้เยอะขนาดนั้นสถานการณ์น่ะไม่รู้อีกนานแค่ไหนฉันก็ต้องเก็บเงินไว้ดูแลตัวเองเหมือนกัน
ลูกชิ้นไหมจ้าลูกชิ้นไหมจ้าพี่ ด้านนี้เลยจ้า เลือกเลยจ้ะ
สามไม้ครับ
จ้า ยี่สิบค่ะ ขอบคุณค่ะ
รูปหล่อผลไม้ไหมจ๊ะ
ไม่เอาครับ
เลือกเลยจ้า ได้ค่ะ
วันนี้ขายหมดเร็วอีกแล้วนะขายดีจังเลยช่วงนี้
แหมก็ธรรมดาแหละป้า ก็ลูกชิ้นฉันมันอร่อยนี่
ขายของอ่ะอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนฉันเห็นเธอขายดีอ่ะเก็บเงินไว้บ้างนะนุกเผื่อฉุกเฉินจำเป็นต้องใช้เงินอ่ะเธอจะได้ไม่ต้องลำบาก
ฉันน่ะไม่เดือดร้อนง่ายๆหรอกนะป้า ฉันว่าป้าเป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะ วันนี้ฉันเห็นขายได้ไม่กี่บาทเอง
ฉันน่ะขายอย่างนี้มาตั้งนานละถึงไม่ได้ขายดีเหมือนเธอกำไรไม่กี่บาทแต่ฉันก็มีเงินเก็บนะ
แน่นะป้า ไม่ใช่วันดีคืนดีมาขอยืมเงินฉันไม่ได้นะ ฉันน่ะยังสาวยังต้องเก็บเงินไว้สร้างอนาคตอีก
โธ่นางนุกปากแกเนี่ยนะฉันไม่มีวันเอาความเดือดร้อนมาให้แกหรอก
อืมอืมฉันขี้เกียจเถียงกับป้าแล้วเดี๋ยวฉันรีบเก็บของไปเดินห้างดีกว่า
เออเออเรื่องของแก แล้วกลับบ้านดีๆล่ะ
ลูกชิ้นไหมจ๊ะ ลูกชิ้นจ้า เลือกก่อนได้เลยจ้า เท่าไหร่คะ ยี่สิบบาทจ้า ขอบคุณค่ะ ขายดีอีกแล้ว ขายดีมาก
โหนุกขายดีอีกแล้ววันนี้หมดตั้งแต่บ่ายสามเลยเหรอวะเนี่ย
ก็ฉันบอกป้าแล้วว่าลูกชิ้นฉันอ่ะมันอร่อย น้ำจิ้มก็รสเด็ด แม่ค้าก็เด็ดด้วย
แหมดูพูดเข้า นี่แกซื้อทองเส้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ซื้อเก็บไว้อะป้า ราคาทองอะมันขึ้นเอาขึ้นเอา ซื้อเก็บไว้ยังไงก็ไม่ขาดทุนหรอก ยังไม่หมดนะป้า เนี่ยมือถือใหม่ สวยปะ
อืมก็สวยดีเครื่องเท่าไหร่ล่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกป้า สามสี่หมื่นเนี่ย
ฮะสามสี่หมื่นซื้อมอไซค์ได้คันหนึ่งเลยนะเว้ย
มอไซค์อ่ะฉันมีอยู่แล้ว จะถอยมาทำไม เนี่ยฉันว่าจะถอยรถยนต์แล้วนะป้า
เออแล้วแต่เองเลย ไอ้ทองเนี่ยจะใส่มาทำไมขายของเดี๋ยวโจรมันจะมาปล้นเอา บอกไว้ก่อนเลยนะเว้ยโจรมาฉันไม่ช่วยนะฉันแก่แล้ว
แหมป้า ปากป้าเนี่ยก็ใช่ย่อยนะ คงไม่ปัญญาซื้อทองใส่แบบฉันละสิ ถึงได้มาคอยแซะคนอื่นแบบเนี้ย ก็อย่างว่าแหละเนาะ ขายของไม่ดีจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
ที่ฉันเตือนอ่ะเพราะฉันเป็นห่วงด้วยแต่ถ้าแกมองว่าฉันอิจฉาฉันไม่พูดก็ได้เรื่องของแก
เอ๊ะ งอนอีก ฉันต้องงอปะเนี่ย เฮ้ย เก็บของกลับบ้านดีกว่า
เออ
เมื่อไหร่ไอ้โรคนี้มันจะหายไปสักทีอะป้า ลูกค้าหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ วันนี้ขายได้กำไรยังไม่พอค่าข้าวเลย
สถานการณ์แบบนี้อ่ะคนเขาไม่ค่อยมีเงินกันคนมีเงินก็ไม่ใช้ไม่ใช่แกหรอกนะที่ขายไม่ดีฉันก็ด้วย
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะ ฉันต้องแย่แน่ๆเลยป้า ไหนจะค่าบ้านค่าผ่อนรถอีก
แกก็เอาทองไปขายเอาเงินมาหมุนใช้ก่อนสิวะ
ฉันขายไปตั้งแต่เดือนก่อนแล้วป้า อะไรไม่สำคัญอ่ะ ฉันขายไปหมดแล้ว เนี่ยเงินเก็บฉันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย
ฉันก็ไม่รู้จะช่วยแกยังไงแล้วว่ะช่วงนี้อ่ะเศรษฐกิจมันแย่จริงๆ
ไหนป้าบอกว่าเงินเก็บป้าเยอะไง เอามาให้ฉันยืมก่อนไม่ได้หรอ เดี๋ยวขายของได้ฉันจะรีบคืน
ไม่ได้หรอกนุกเงินเก็บฉันน่ะไม่ได้เยอะขนาดนั้นสถานการณ์น่ะไม่รู้อีกนานแค่ไหนฉันก็ต้องเก็บเงินไว้ดูแลตัวเองเหมือนกัน
โอเคป้า ฉันเข้าใจ ฮัลโหลฟ้า แกมีเงินให้ฉันยืมสักสามพันไหมอ่ะ เดี๋ยวสิ้นเดือนฉันคืน
ไม่มีเลยนุกนี่ฉันก็เพิ่งกู้เงินจากในแอปมาเหมือนกันน่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวนะ แกบอกว่าแกกู้เงินจากแอปเหรอ มันกู้ได้จริงๆไหมฟ้า
บางแอปก็หลอกลวง แต่แอปที่ฉันกู้อ่ะ มันกู้เงินได้จริงๆนะ
จริงเหรอ งั้นแกช่วยส่งลิงก์แอปมาให้ฉันหน่อยได้ไหม
โอเค เดี๋ยวฉันส่งให้ไปในไลน์นะ
ขอบใจมากนะฟ้า
จะไปกู้เงินที่ไหนอีกล่ะนุก อย่าเพิ่มภาระให้ตัวเองเลย
ฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้วป้า ถ้าฉันไม่หาเงินมาก่อนอ่ะ ฉันก็ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เรื่องรถเนี่ยขายไปเถอะ หรือไม่ก็ให้บริษัทยึดไปเลย คนค้าขายอย่างเราอ่ะ ไปกู้เขามา ก็ไม่รู้จะมีคืนเขาเมื่อไหร่
ไม่อะป้า รถฉันส่งมาตั้งเยอะแล้ว เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นเองแหละ
แล้วนี่แกจะไปกู้เงินกับใคร เมื่อกี้อ่ะฉันได้ยินแกคุยกับเพื่อน ว่ากู้ผ่านแอป มันคืออะไรอ่ะ ฉันไม่เคยได้ยิน
ในแอปปะป้า มันเป็นเงินกู้ออนไลน์นี่แหละ มือถือมีเน็ตก็กู้ได้แล้ว
ใครเขาจะให้แกยืม คนไม่เคยเห็นหน้าค่าตากัน ขนาดคนเคยเห็นหน้ากันทุกวัน เขายังไม่ให้ยืมเลย เศรษฐกิจแบบเนี้ย
อันนี้หมายถึงตัวเองป้าป้า
ไอ้นุก ฉันน่ะเตือนแกไม่เคยฟังเลย
เธอหน่ะป้า ป้าไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนี่มันยุคไหนแล้ว ฉันเอาตัวรอดได้ จะไปหาเงินที่ไหนมาคืน จะไปหาเงินที่ไหนมาคืนวะเนี่ย สวัสดีค่ะ
ฉันโทรติดต่อจากแอป Money to You เงินกู้ออนไลน์นะคะ ตอนนี้เกินกำหนดชำระหนี้คืนมาสองวันแล้ว จะใช้หนี้เมื่อไหร่เหรอคะ
ฉันขอเวลาสักสามวันนะคะ ตอนนี้ฉันยังไม่มีเงินเลย ไว้ขายของได้แล้วฉันจะโอนเงินไปให้
คงไม่ได้หรอกค่ะ ทางแอปเรามีข้อกำหนดไว้อย่างละเอียดแล้ว ว่ากู้เท่าไหร่ ดอกเท่าไหร่ ต้องคืนเท่าไหร่ วันนี้ช่วยโอนจ่ายคืนหนี้มาให้ครบด้วยนะคะ
ก็บอกว่าไม่มีไง คนมันไม่มีจริงๆจะให้ทำยังไง
นี่ในแอปบอกให้กู้หมื่นห้าแต่โอนมาให้ฉันจริงๆแค่หมื่นสามพันห้าร้อยจะให้ฉันคืนหมื่นห้าได้ยังไงอะ
นี่แกจะทำอะไรอ่ะ
ถ้าแกยังไม่รีบหาเงินมาจ่ายภายในวันนี้นะ เพื่อนและคนรู้จักของแกจะได้รับข้อความนี้ทั้งหมด
อย่านะ คนรอบตัวฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วย
รีบหาเงินมาคืนนะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป
ฮัลโหลค่ะพ่อ มีอะไรหรือเปล่า
ไอ้นุก นี่แกแอบเอาชื่อพ่อกับแม่ไปค้ำประกันเงินกู้เหรอ ทำไมแกถึงกล้าทำแบบนี้ฮะ
ไม่นะพ่อ ฉันไม่เคยทำแบบนั้นนะ
ไม่เคยแล้วมันจะมีข้อความส่งมาที่เบอร์พ่อกับแม่ได้ยังไง รีบไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าให้พ่อกับแม่ต้องมาเดือดร้อนเพราะแก
ใจเย็นๆก่อนนะพ่อ ไอ้ข้อความนั้นน่ะอาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพก็ได้ แค่นี้ก่อนนะพ่อ เดี๋ยวหนูกลับไปอธิบายให้ฟัง นี่มันอะไรของพวกแกเนี่ย แกจะประจานฉันเหรอ
ฉันเตือนแกแล้วนะ อย่าเบี้ยวเอง ถ้าขืนยังไม่จ่ายอีก ฉันจะส่งคนไปทวงที่บ้านเลย
ฉันจะแจ้งความว่าแอปกู้เงินของพวกแกอ่ะมันคิดดอกเบี้ยโหดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แถมยังจะมาข่มขู่ประจานฉันอีก
เชิญเลย คิดว่าทำไปแล้วจะได้อะไรเหรอ เอาเวลารีบไปหาเงินคืนดีกว่าไป
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวก่อน ฮัลโหล
นี่แกแอบเอาเอกสารฉันไปค้ำเงินกู้เหรอนุก
ฉันน่ะเหรอป้าไอแอปนั่นน่ะมันมั่ว มันขู่แล้วมันก็ประจานฉัน
ถ้าเธอไม่ส่งไปอ่ะมันจะรู้จักชื่อฉันได้ไงและข้อความที่ส่งมาเนี่ยมันหมายความว่าไงเสียแรงที่ฉันไว้ใจนะ
ใจเย็นๆก่อนนะป้า
ฟ้า
ฉันเป็นคนแนะนำให้นุกไปกู้เงินออนไลน์เองอะป้า ไอ้ข้อความที่มันส่งเข้าเครื่องป้าว่าป้าเป็นคนค้ำประกันอะไรนั่นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะ
เมื่อวานมันขู่ว่าจะประจานฉัน แล้วมันจะส่งข้อความแบบนี้ให้คนรอบข้างฉันหมดเลย มันไปเอาเบอร์มาจากไหนอะฟ้า
ก็มันเอาข้อมูลมาจากมือถือแกนั่นแหละนุก พอแกโหลดแอปมา ข้อมูลมันก็จะเข้าแอปอัตโนมัติ ฉันก็เคยโดนมาแล้ว ป้าไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับป้า มันทำอะไรป้าไม่ได้หรอก
แล้วฉันควรทำยังไงอะฟ้า มันบอกว่ามันจะส่งคนมาทวงฉันด้วย
ก็แล้วแต่แกนะนุก ของฉันก็โดนแบบแก แต่ฉันคืนให้พวกมันไปหมดแล้ว
แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนมันล่ะ ของก็เพิ่งจะขายได้ ยังไม่มีเงินพอคืนมันเลย
แกยืมมันมาเท่าไหร่ล่ะนุก
หมื่นห้าป้า
งั้นเอาอย่างนี้ฉันให้แกยืมเงินฉันก่อนเรื่องมันจะได้จบจบสักที ที่มันเป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะฉันที่ไม่ให้แกยืมแต่แรก ฉันกลัวว่าแกจะเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่าย
จริงเหรอคะป้า ขอบคุณนะคะ ถ้าหนูเชื่อป้าตั้งแต่แรกอะหนูคงไม่ต้องมาลำบากแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกคนเราอ่ะทำผิดพลาดกันได้ต่อไปอ่ะแกไม่ต้องไปยุ่งกับแอปเงินกู้ออนไลน์นี่อีกนะ
จ้ะป้า ฉันเข็ดแล้วแหละ สาบานว่าจะไม่เอาอีกแล้ว
อืมให้มันจริงเถอะ
เป็นไงบ้างจ๊ะป้า วันนี้ขายดีไหม
ก็ดีอยู่นะเหลือไม่เยอะแล้วล่ะ
เศรษฐกิจมันแย่เนาะป้า เราก็สู้ๆกันไปเนาะ
อืมนั่นสิ
ต้องขอบคุณป้าหยกที่ช่วยฉันไว้ในครั้งนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ส่วนหนึ่งก็เกิดจากความประมาท จากการใช้เงินไม่ระวังของตัวฉันเองด้วย ฉันไม่เคยฟังสิ่งที่ป้าหยกเคยเตือน เคยสอนเลยสักนิด วันนี้ฉันได้รับบทเรียนแล้ว ถึงสถานการณ์ตอนนี้จะยังไม่ดีเหมือนเดิม แต่มันก็พอที่จะประคองตัวให้ผ่านไปได้ ฉันสัญญากับตัวเองว่าต่อไปนี้ ฉันจะต้องไม่กลับไปเป็นหนี้อีกแล้ว
นี่จ้ะป้าฉันซื้อขนมมาฝาก
ขอบใจมากนะ
กินให้อร่อยนะป้า ฉันน่ะตั้งใจซื้อมาฝากป้าเลยนะ